งะ งะ หงะ งะ งออะงะ งัน งออะนองัน งัน งั่น งั้น งำ งออะมองำ งำ ง่ำ ง้ำ ไง งออะยอไง ไง ไง่ ไง้ งัง งออะงองัง งัง งั่ง งั้ง งัก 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 งออะกองัก งับ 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 งออะบองับ งัด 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 งออะดองัด งา งออางา งา ง่า ง้า งาน งออานองาน งาน ง่าน ง้าน งาม งออามองาม งาม ง่าม ง้าม งาย งออายองาย งาย ง่าย ง้าย งาว งออาวองาว งาว ง่าว ง้าว งาง งออางองาง งาง ง่าง ง้าง งาก งออากองาก งาก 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 งาบ งออาบองาบ งาบ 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 งาด งออาดองาด งาด งาด งาด